ได้นะก็คือน้องโทบี้ก็จะจะไลฟ์เดี๋ยวเฟิร์สก็วนเวียนวนเวียนเฟิร์สก็แนะนำให้ไปทำช่องแดง จริง ๆ คือเพราะว่ามันมีกิจกรรมอะไรเยอะ
อ่า
เป็นเป็นเด็กที่ว่าถ้าจริงมันไปทำอย่างน้อยมันมีของรีวิว
อืม
ให้เฟิร์สทำเป็นนี้ถ้าถ้าดังทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไร
ต้องให้มันแกล้งอวดรวยอ่ะคือนิสัยเราไม่ได้แย่แต่คือเราต้องแกล้งจะทำจะจะทำช่องแดงต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ป่ะเฟิร์สต้องแบบว่ายืนแบบว่านี่อาณาจักรของเฟิร์สแล้วก็คือทำเป็นอย่างเงี้ยแล้วให้คนด่าเดี๋ยวก็ดีเออไม่ไม่แต่จริงให้
นู่นเลยนู่นเลยเอา เอาข้างหลังมาใส่เลย
นี่
มันทำนี่คอนเทนต์นี้น่ารักน่ารัก
เราเริ่มด้วยการใส่อันนั้นก่อนเลยข้างหลัง
เพื่อนผม
อืม
เป็นไงเพื่อนผมสวยไหมครับ
เอาเพื่อนมึงไปเก็บทีเถอะ น่ากลัวมากกลางคืนนี่คือมองนี่คือตัวนี้หลอนจริงนะผมจะบอกให้ว่ากลางคืนเนี่ยด้วยพอมองผ่านก็เฮ้ยอะไรตกวะ มองผ่านกระจกเนี่ย
ตอนมืดดีเดินเองนะครับบอกก่อน
น่ากลัวจริงๆคือคืออันนี้น่ากลัวจริงน่ากลัวมากๆนะครับผมซาร่าแต่ว่าเป็นเพื่อนแท้แต่ก่อนนอนห้องเดียวกันไก่จอร์จเลยกู
พี่แน็ก
อ่า
เอ้ยเอ้ยอย่าลืมอย่าลืมไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เราต้องเอาลูกมันมาด้วยนะ สงสารลูกมันอยู่คนเดียวตรงนู้นตายแล้วอืม
แน็กไม่ใช่เสียงที่พี่ได้ยินมานะของทาร่า
ไม่หรอกซาร่าไม่ไม่ออกเสียงในแบบนั้นเพราะว่าอยู่อยู่กันมานานรู้กันไอ้จอร์จซาร่าไม่ค่อยหัวเราะตอนดึกๆอืมเออ
จับมือ โอเคเยี่ยม
เนาะ
โอ้ยดูนะครับ
ไอ้จอร์จมึงนี่ก็ถึกจริงๆนะเนี่ยผ่านมาทุกทรหมดสุขผมเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะไฟไหม้อะไรผ่านมากี่ปีกี่ปีไม่รู้ไปอยู่หลังร้านมากี่ปีนะก็ดีใจที่ได้ไอ้จอร์จกับ
ซาร่า
ซาร่ามาเออแล้วก็ลูกซาร่าจอร์จด้วยอยู่ที่นู่นเดี๋ยวต้องยกมา
นี่ใส่เสื้อของพี่แน็กนะครับเสียง
อืมจะให้เสื้อใครล่ะมึงจะเอาเสื้อคนอื่นมาใส่ทำไมล่ะเออใช่ป่ะเอออืม
เออ
นี่
ห้าเอ็ด
เสื้อนี่ limited ด้วยนะมีไม่กี่ตัวนะเนี่ย
โอ้ยผม
โอ้โห
เพราะว่า
ขอขโมยเลยนะ
ไม่ใช่ไม่กี่ตัวเป็นร้อยเลยนี่หว่าลืม
เอา
ใส่ยังไม่ครบเลยเนี่ย เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี น่ารักมากใส่มาแล้วทำเป็นเลขหนึ่ง
อ๋อ
สอง สามถึงถึงกี่ร้อยไม่รู้สักอย่างผมก็พยายามใส่ให้ได้เยอะที่สุด
อ๋อเป็นเป็นเลข
อืม
จำกัด
ใช่หายด้วยเพราะว่าเราให้เพื่อนๆใครมาก็ใส่ไปเลยน่ารักน่ารักต้องขอบคุณ
อ่า
เอฟ ซี มากนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งเสื้อนี้มาให้เราได้ขายกันในวันนี้นะฮะ
แต่ถ้าใครยังมีอยู่นะครับถือว่าของแร
อืมก็มีอยู่ตัวเดียวก็อยู่กับกูนี่ไงแลยังไงวะเนี่ยแลไปแลมาแล
อืม
ไม่ใช่ก็
แบบแลแลทิ้ง
มันเป็นเลขไงพี่
ไอ้สรุปหารูป fishing เจอเนี่ย fishing man เนี่ยเออ
เอ้า ไม่มี
ไหนอ่ะภาษาอังกฤษวันละคำภาษาอังกฤษวันละคำเวลามาเผื่อจะได้การเรียนรู้หน่อย
อ่ะ
ฟิต
ผมมีรูปนี้อยู่
อะไรอ่ะ
นี่ปลาตาเดียวนะครับผมสิบสามโลนะเพื่อนๆปลาตาเดียวแบบว่า
ไหนดูดิ อืมมึงไม่เห็นอีกตามันหรือเปล่า
ไม่มันมีสองตาแต่มันอยู่ข้างเดียว
อ่า
นี่
มันคล้ายๆปลาลิ้นหมา
เนี่ยดูหน้ามันดิหน้าเหมือนในเฟิร์สเลยอ่ะมันแบบ
เออ
อ้าว
เบิดๆอ่ะ
เออรอรอรอเหมือนในเฟิร์สรอเหมือนในเฟิร์ส
พี่ไปเอาตัวไป
เนี่ยหน้าตาไอ้เฟิร์สเวลา
อ๋อ
เออเออ
ผมบอกไม่กินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
เออหน้าแบบเอาเรื่องอืมปลาพวกนี้ก็ไปสวรรค์หมดแล้วนะบาปกรรมมึงอะมึงอะบาปกรรมต่อไปเรามาเป็นเลี้ยงปลาแทน
เลี้ยงปลา
เราผันตัวมาเป็นแบบเลี้ยงปลาแล้วก็ไปเอาปลาจากบ่อวนมามาใส่เลี้ยงกันปลาเรามา
อ่า
มาแบบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกัน
อยากเลี้ยง
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงทุกอย่าง
อยากเลี้ยงปลาฉลาม
อืม
จริงๆไอ้หลายๆอย่างคอนเทนต์ที่เราเห็นเราไม่ได้ทำกันบ้างวันไหนเราถ่ายบ้างเราเราทำคอนเทนต์แบบเสแสร้งกันบ้างเวลาเราไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วก็แบบว่าทำเป็นแบบโอ้ลูกบ้างอะไรเงี้ยไม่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 ผมว่าแบบทำน่ารักน่ารักพูดถึงเอาแบบธรรมชาติแต่แบบมีกวนผสมไปด้วยเพราะเราทำจริงแต่เราไม่เคยถ่ายไงเรารู้สึกว่าเราเขินอายเพราะเราลองถ่ายบ้างเจอหมาแมวช่วย
อ๋อ อ่า อืม อืม
ทำเหมือนพี่แน็กอะ
ถ่ายบ้างเออสร้างภาพใช่ป่ะแม่งเร็วจริงเลยเนาะเออเออ
อ่า โอ้โห
อืมมามามาเฟิร์สขายกระดิ่งไป
ไปขายกระดิ่งขายยังไงกระดิ่งมา
เนี่ยกดได้อะ
อืมใช่กดได้เพราะกดดึงดึงดึง
กดกดแล้วก็จะมีเสียงครับสามสิบบาท
อืม
สามสิบบาทโอ้โห
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่านี่มีบ็อกเซอร์มีบ็อกเซอร์มามีบ็อกเซอร์ราคาเรียกว่าไม่ถูกไม่แพงแล้วกันใส่ได้นะครับเนื้อผ้าเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าเนื้อ
ไม่หนักไม่หนาจนเกินไป
เนื้อผ้าตอนตอนทำมาก็คือตั้งใจทำว่าแบบเออทำให้มันดีอะทำให้มันแบบเป็นเนื้อผ้าดีๆทำออกมาให้ให้แบบเพื่อนๆได้ได้ซื้อเก็บเป็นที่ระทึกกัน
แต่ก็ดีจริงๆนะพี่
อืม อืมไหนโทบี้เล่าหน่อยดิว่าระหว่างเฮ้ยเพื่อนห้าหกเอาเจ็ดอีกสามนาทีเราจะปิดไลฟ์แล้วเรา
อาฝากให้ทุกคนชำระเงินกันด้วยนะคะ
เออเออฝ่ายทุกคนชนะเงินเรามามันมีอะไรให้ให้
อีกสามนาทีนะครับผมจะไปดูพี่เจนนี่แล้ว
เอออย่าลืมไปดูพี่มาริโอด้วย
ใช่ผมจะไปดูพี่มาริโอครับ
โอ้ วันนี้แขกรับเชิญนี่ก็โอ้โห ไม่ดังเลย
เออผมเนี่ย
ไม่ดังเลย
ไม่ไม่
เล่นมุกอะไรของมึงเนี่ยฮะ
<laughs>
ไม่เขาเพิ่งมาอยู่ไทย
วันนี้วันนี้ผมอยากไปดูมากเลยนะพี่โอ
เออ เออ
อยากดูว่าพี่เกจะพูดเยอะได้มากแค่ไหนนะ
เออ เล่นเล่นมุกผิดพลาดอะไรก็ก็ไปด่าที่ช่องมันนะครับผมบอกว่ามึงเล่นมุกอะไรมึงต้องทบทวนคิดกันเพราะคำพูดคำอะไรมาเนี่ยเออน่ารักน่ารักน่ารักขอ
อ่า
ปั๊บเราออก
ขอขอโทษขอโทษไว้อีกทีนึง
ขอโทษ
ขอโทษคร
เล่นมุกผิดพลาดครับผัมเออแขกรับเชิญหล่อและดังมาก
บ ใช่
ใช่แขกรับเชิญวันนี้ก็คือพวกพี่ๆเขานะครับผมมาหาสักเพลงหนึ่งมีหาเจอไหมว่าขอร้องสักเพลงหนึ่งก่อนบ๊ายบายกัน
ของสูง
ของสูงร้องไงวะ อืมลืมเล่นวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับโลโลโลกล้องอยู่ด้านนี้ เอ็กเค ไม่วางไม่วาง ไม่วางคือใกล้ไหนพี่ใกล้ลำโพงเหรอเออเครื่องไหนเครื่องไหนเนี่ย
ไม่เอาไปวางใกล้
หรอโลโล test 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 เสียง test เสียงกล้องต้องถอยได้หน่อยเลยพี่โลโลโลครับผมสวัสดีครับเครื่องไหนเปิดบลูทูธอยู่พี่ ที่ต่อลำโพงอ่ะ มาวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะเปิดไลฟ์เล่นสนุกสนุกน้องๆพอดีน้องๆจะเปิดไลฟ์กันแบบว่า แบบว่าอ่ะก็มาแวบๆกัน บอกไว้แล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในในวันเร็วๆนี้ เสียงชัดยัง กล้องเลยกล้องห้วยไล่มาเลยอืม สวัสดีครับสวัสดีครับโลโล ต้องจ่อจ่อ มียังพี่เครื่องไหนเปิด มาเพื่อนๆมาน้องๆมาขอบคุณหน่อยโลโทบี้มา ต้องต้องเอาไมโครโฟนมาด้วยอืม ก่อนอื่นก็ขอบคุณก่อนมีน้องๆที่หน้าหมันไส้อยู่รอบตัวนะครับก็เอาให้ให้โทบี้ thank you เอฟ ซี ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราบ๊ายบายไปหาอะไรกินกินข้าวกินบอนชอนกันหิวข้าว
ได้ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับทุกคนที่เอ่อมาดูวันนี้นะครับผมแล้วก็ support ผมทุกคนน่ารักมากๆเลยแล้วก็โอ้โห
อืม เออ ไอ้เฟิร์สด้วยไอ้เฟิร์สเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวแป๊บเดียวก็โตแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ที่เร็วที่สุดก็ต้องมีอะไรที่แบบผมต้องเป็นเด็กที่ มีอะไรมากๆหน่อยก็มีอะไรไม่รู้เอออย่าไปมีเรื่องบ่อยนะเว้ยเออมึงไปตัดเล็บบ้างไอ้เฟิร์สฮะ
ไม่ผมอยากเก็บไว้มันยาวดี
อ๋อเก็บไว้มันยาวดีเหมือนพี่เลยพี่ก็เก็บไว้แค่ฝั่งขวาเล่นกีตาร์เออหัวเราะอะไรวะเฮ้ยมีเรื่องเหรอ
ไม่ผมก็อยากเล่นกีตาร์ไง
อ่าโอเคโอเคอยากเล่นเลย
ผมก็เลยเก็บไว้
ตั้งใจฝึกกีตาร์ด้วยโอเคป่ะ
จัดไป
เออฝึกฝนทำช่องแดงด้วยโอเคป่ะ มึงต้องโอเคเพราะอะไรล่าสุดผมตกลงกันมาแล้วว่าอีกวันคือมามาแล้วให้ไปทำร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครทำสักคนเลยฮึบใหม่ฮึบใหม่
ครับ ไม่วันนั้นวันนั้นฝนมันตก
อ่าฝนตกฝนตกก็ถ่ายได้ถ่ายข้างในได้ตรงแถวนั้น
ใช่ เดี๋ยวน้ำเข้ากล้องเดี๋ยวกล้องพัง
โอ้ยไม่พังกล้องกันน้ำไอ้เฟิร์สเออไปเลย
เอ้ยพี่เพิร์ดบอกว่าจะจะฝึกเล่นกีตาร์เอาไปโชว์สาว
เอ
นี่
ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมกมุ่นมากอายุเท่านี้อย่าเพิ่งหมกมุ่นมากดูพี่ตอนอย่างตอนตอนตอนพี่อายุตอนตอนตอนพี่อายุแบบเราอ่ะพี่โคตรหมกมุ่นเลยไม่ดีรู้เปล่านี่คือเป็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาสอนให้ก็คืออย่าไปอย่าแบบอายุเท่านี้อย่าไปเฝ้าใครอย่าไปเฝ้าของสาวไม่ดี
ตอนอยาก ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
ไม่พี่บอกว่าเรื่องที่เคยเฝ้าไงตอนพี่อายุเท่าเราเออพี่ไปนั่งเฝ้าสาวแล้วพี่เจ๋งกว่าเราเยอะไอ้เฟิร์สกูจะเล่าตอนเด็กให้มึงฟังเออกูไปเฝ้านี่
อ๋อ
สี่ทุ่มเลย
เออสี่ทุ่มแล้วอ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขนะครับ
เอฟซีอย่าลืมนะครับไปดูไลฟ์
ลืมอะไรไม่ลืมอะไร
ไปดูไลฟ์พี่เจนี่
อ่าไปดูไลฟ์พี่เจนนี่ด้วยไปดูเออไปดูดูดูไลฟ์ใครก็ได้นักแสดงทุกคนสามารถสนับสนุนสนับสนุนหรือว่าสำคัญคนปกติด้วยอย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับโอกาสที่พวกคุณคือมาไลฟ์มาไลฟ์ให้สนุกมาทำอะไร
พี่มาริโอมา
เอฟ ซี ได้เจอกันให้มันคึกคืนสนุกสนุกเจอกันครับ
ใช่แล้วก็
เจอกันใหม่อะไรอะไร
แล้วก็ก่อนปิดท้ายนะครับผมฝากทุกคนชำระเงินด้วยนะครับเวลา
เออ
ที่ทุกคนที่มีเอ่อสั่งตะกร้าไปแล้วอ่ะ
เออ เออใครไปสั่งตะกร้าวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออกดตะกร้ากดตะกร้า
เอากดตะกร้ากดตะกร้าอ่า
เออก็อย่าลืมนะครับผมว่าถ้าถ้าใครอ่าอย่าลืมชำระชำอะไรเงี้ย
ชำระชำระ
ชำระเงินกันด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในในัเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวคุงคิงก็จะมาทำคอนทงคอนเทนต์กันด้วยเราด้วยมามาลุยกันไปลุยเว้ย
ขอบคุณคร บ
อ่า
ลุยลุยลุยเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลฟ์หน้าผมจะมาขายสบู่แม่จี๊ด
เออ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 ดีดีดีอืมอืมอืม
ไปต้องค่ะ
เจอกันเออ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 